สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่องไอริสอากทีนะคะ
ไอริสเปอร์เซ็นต์อากาศทีวีเหมือนเดิม
วันนี้มาเล่นเกม
แล้วก็ เหมือนกัน ติดตาม
Among Us นะ
ได้ช่องทางเดียวนะคะ
คะ อะไรนะคะ
อย่าเผลอไปติดสอน อย่าไปติดตามเสียหน้าติดตามเราดีกว่า
เรียบร้อยนะ มาในเกมเราได้เป็นนะคะ
มาเร็ว
ได้เป็นโกนคน
วันนี้เราจะมาสร้าง บ้าน แบบ
เราได้เป็นคนด
คือจะเรียกว่าพื้นอิฐแล้วกันนะ
ี ไม่รู้นะคะใครเป็นแต่เราต้องไปดูวิเร็วเราไม่ได้ดูนะคะว่าเราไม่ได้ดู
อันนี้บ้านเก่าหนู วาย บ้านเก่าเหมือนกันทรายหนูไม่ใช่ อยากได้บ้านใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะมาสร้างบ้านใหม่นะคะ ซึ่งบ้านใหม่อ่ะหนูจะใช้เป็น ชมพูโอ้ยชมพูก่อนม่วงก่อน ฟ้า ส่วนที่เหลือ
เราตายค่ะทุกคนถูกคนฆ่าจริงด้วย
ก็อย่าไว้ใจเพื่อนดี
นี่เราเจอคนร้ายแล้วเราแพ้เฉยเลย งั้นเราออกก่อนนะคะ เราได้10
นี่เป็นบ้านไก่เนาะ แต่ว่า เฮ้ยไก่หายเฮ้ยไก่หาย อันนี้เป็นบ้าน ไก่อันนั้นบ้านไม่มีบ้านไม้ เฮ้ยไก่หายอ่ะไก่มันไปไหนอ่ะ อย่าบ่น นะว่า ไก่มันอยู่ในนี้นะโหเอ้ย แล้วเราจะสร้างคอกให้มันในนี้นี่แหละ ฉันไม่สงสารแกนะนี่แน่ อยู่ที่เดิม
ครูเมสเราเป็นคนดีนะคะเราไม่ทำร้ายคนอื่น ไปว่าเดี๋ยวกันว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฝันน้องไก่ไว้ตอนนี้นะ
เราเควสเราหาเควสก่อน
จะจำน้องได้ไหม
เอ๊ะคุณเขียน กดปุ่มอ๋อมีคนกดปุ่มโอ้ยครับทุกคน
เราจะลงมาหาน้องไก่ทีหลัง ไก่ก็คือไก่นะ โอ้โห น่าเบื่อสุดๆต้องย้ายมาแบบ เฮ้ยจ่อมาเอ้ย ต้องย้ายมาเข้าไปในบ้าน
สีเหลือง สีเหลืองเป็นนะคะเหลืออีกคนเดียวคนเดียว
เฮ้ยอย่าอ่อนนะ
แต่ว่าจะฆ่าด้วยนะคะแต่ว่ามาทำเป็นตัว
เราลงมาเยี่ยมน้องไก่ด้วย อันนี้สบายเสร็จแล้ว เฮ้ย ออดไป
6 7 8 9 10 อันนี้เฉยเลยหนึ่งอัน
สวัสดีนะ โอ้โห เตี้ยไปหน่อย เราจะมาสร้างบ้านกันและซี่กันนะคะ ไลเซอร์กับไลเซีย อยากได้บ้าน อยากได้บ้านจากต้นไม้เหมือนเดิมอ่ะ อยากได้บ้านจากต้นไม้อ่ะแต่ว่า ไม่อยากสร้าง <laughs> คิดนะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน เราจะสร้างเป็นบ้านต้นไม้แหละ เราจะโคบไป เราไม่ต้องทำใหญ่นี่นะเราทำใหญ่ไหมนะ ตึ๊บ ตึ๊บ นี่บ้านเรานะคะอันนี้ตัวบ้าน ตัวบ้านแบบมีต้นไม้นะ
อันนี้เราเสร็จแล้วนะคะเราจะไปที่ห้อง
นี่
เราจะแนะนำว่าเราสามารถดูได้ทั้งหมด
เปิดหน้าต่างด้วยคุณพี่
ได้ค่ะ
เข้ามาทำไมไม่เปิด โอ้โห
การ์ตูนพ่อดูแป๊บหนึ่ง
ไม่มีอากาศหายใจ
โอเค จะได้เกมหนูอากาศนะ โอเคได้พื้นบ้านละ
เมื่อกี้แป๊บเดียวนะคะ เมื่อกี้ใครเห็นอะไร
พื้นบ้านสีอันสีอา
ชื่ออี ชื่อ
สีอาสีอา
ก็ได้คือชอบเราก็ไปดู
หรือสร้างบ้านแบบภูเขาสีชมพู
คนยังอยู่นะคะที่สบาย ทำลายสุดๆอย่างนี้นะคะ
เพราะนี่มันใหญ่กว่าเดิม
จะไปดูแท็กทีมแล้วเปิดนะคะ ไม่มีของนะครับ คนไหนแต่ไม่ได้ แต่สภาพมันก็ยังดูเหมือนจะเป็นอยู่นะคะ เราจะไป
อัน
ตดสอบด้วยการไปประตู
นี่แน่ นี่แน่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  นี่บ้านนะ ที่บ้านถึงใหญ่อยู่ เราซ่อนให้มันเหมือนหลังคาเลย นี่อันนี้เป็นบ้าน นี่คือตัวบ้าน ที่ไม่แท้จริง
วิกตอรี่สีดำเป็นค่ะ กับสีเหลืองเราเดาถูกนะคะดูจากสภาพแล้วก็เอาแบบดูลังเลลังเลจะฆ่าเราคุณก็เห็นใช่ไหมคะ
โอเค แค่นี้ก็ได้บ้าน โอ้นี่ไม่ได้บ้านแฮะ เดี๋ยวซ่อนกระจก นี่แน่
มาดูเตียงกันต่อนะคะจะเอาเป็น ห้องไหนดี จะเป็น
นี่
ไม่คงไม่คง
ชึบ
ไม่คง
ชึบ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 
ไม่รู้ ก็คน
หาได้ แล้วก็ชึบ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 
เอา ก็คน พระ
หนึ่งสอง
เราได้เป็นความจริงเหมือนเดิมนะคะ
นี่บ้านสีม่วงนะ ก็คือสร้างบ้านแบบเนี้ย คือสร้างเป็นแบบไม
เปิดประตู
้ หินไวโอเลต
คนมาก็เจอ
ไม้หินอะไรเฉยๆอ่ะ นี่ไงเสร็จแล้ว มันบ้านเก่าหนูไม่ใช้บ้านมันแล้ว แต่ว่าเสียดายบล็อกมากเลยอ่ะ คือไม่กล้ากลับไปเอาอ่ะ เพราะตอนนั้นตอนที่หนูเริ่มสร้างนะพอดีหนูคิดว่าเอ้ยเราสัญญากับพี่ว่าเราจะสร้างบ้านต้นไม้ แล้วมาเอามาอวดพี่ก็เลยเลิกใช้บ้านอย่างนั้นไปเฉยๆ สวยแล้ว นี่ โอ้โหสูง สูงอะ สูง
น่าจริงเลย นะใครโกรธนะใครปลาเปล่า อ้าวอะไรอะไรออกนะคะเราเป็นได้ โอ้
อัน
ย
นี้
อ้าวมีคนซื้อบ้านไปแล้วดาร์ควีอ้าว
ขึ้นไป ได้ เนี่ย ขึ้น อยากขึ้น โอ้ยเกมขี้งก ว่ะ โอ้ย โอเค เรายังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยจะลาแล้ว น้องก็ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย